ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ ชอบตรงไหนพี่ทักพี่ก็โทรพี่ add ไลน์มาได้ครับ 0947570 556 ครับ พี่ครับ มีหลวงพ่อลุ่ง นี่สวยมากครับพี่ มีหลวงพ่อลุ่งครับพี่วัดหนองศรีนวลครับพี่โหเก่านะพี่นะ เก่านะครับมีฝังตะกรุด มีฝังตะกรุดด้วยนะพี่นะ นี่ครับยาว9 นิ้วนะพี่ นี่ครับเอา900 บาทครับพี่900มีหลวงพ่อลุ่งครับพี่อาจารย์พ่อเดิมครับจานเต็มเลย นี่ครับ900 บาทครับโอนเงินสดนะพี่เก็บปลายทางบวก100นะครับพี่ด้ามใหญ่ครับพี่ ผมไปเหมามาได้พี่นี่ครับ มีพร้อมใบแบบนี้เลยพี่ เหมาบ้านเข้ามาได้อะพี่ พี่ท่านใดชอบพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้นะ นี่ครับ 1,500ครับพี่ เป็นแบบนี้ครับพี่ เหมาเข้ามาได้อะ มีพร้อมใบเลยครับ 1,500พร้อมใบ ได้มาแบบนี้พี่ผมก็ ไม่รู้นะพี่นะ นี่ครับ มีพร้อมใบครับ 1,500ครับพี่ เก่านะเจอรีบคว้าเลยพี่เจอรีบคว้าเลยผมอะ สวย ดวนต่อนะจ๊ะพี่จ๋า นี่แพะ โคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับอักขระเลขยันจานเต็มเลย หลวงพ่ออ่ำ หายากครับพี่ สวยมากเลย หลวงพ่ออ่ำ600มีอันนี้ด้วยครับพี่เหล็กไหลเขาว่าเหล็กไหล นี่ครับ เหล็กไหล เหล็กไหล นี่ครับต้องบูชาด้วยน้ำผึ้งอะไรเงี้ย แต่จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ เหล็กไหล600พี่ นี่เครื่องรางชั้นหนึ่งเลย ประหลัดขิก นี่เป็นเขาเรียกว่า กระปังหา ประหลัดขิกกระปังหา นี่กระปังหาพี่ ประหลัดขิก นี่สุดยอดเลยพี่ สวยมาก600 600น่าใช้น่าใช้600 อันนี้ ลิงจับเข่าหลวงปู่สุน โอ้สวยครับไม้เก่านะพี่นะนี่ เก่าโบราณมาก นี่จานเต็มๆเลย600พี่เคี่ยวหมูตัน นี่ไปเคี่ยวหมูตัน สวยมากครับพี่ ไปเคี่ยวหมูตันครับพี่ น่าแป๊บนะครับ ขยับก่อนพี่พลังงานเยอะพี่นะ ไปใส่ เห็นยัง แป๊บนะครับพี่ เอาละ นี่ตันตึ๊บเลยพี่600 600หลวงพ่อกลวยครับพี่600เหรียญป่าตาลครับพี่หลวงพ่อคง สวยสุดๆเลยครับ600อันนี้ใบแก้ นี่เก่าครับพี่เบี้ยแก้ว600ครับ นี่ปู่บุญ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่600โหพี่หลวงปู่ฤาษีครับคำหมากคำข้าว แล้วก็มีแก้วสารพัดนึก นี่ยกชุดเลยหายากครับพี่เลี่ยมขึ้นคอได้เลย คำหมากคำข้าวอันนี้900ครับพี่900นี่คำหมาก แก้วสารพัดนึกคำข้าว900บาท พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะ พระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอสวยๆนะครับพี่600หลวงพ่อปาน สวยๆครับ600ท่ากระดานครับพี่ พระท่ากระดาน ท่ากระดานเนี่ยสวยมากพี่กาญจนบุรี600พี่ นี่ยอดขุนพล กูวัดไก่ สนิมแดงนี่พี่เนี่ยสวยนะเนี่ยฮะ พระกุนี่ไข่งัวปึ๊กๆเลย600พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะจ๊ะ พี่ นี่กิ่งวัด วัดบวรพี่ นี่ เปียกทองสวยมาก นี่พี่วัด กิ่งปวเรศเนี่ยวัดบวรพี่ สวยสุดๆเลย นี่ครับพี่สวยมากครับพี่600นี่อีกองค์หนึ่งครับพี่อันนี้ดิดน้ำมนต์ปังประธานพรนะดิดน้ำมนต์ วัดบวร นี่ครับ พี่สวยสุดๆเลย เปียกทองครับพี่ นี่ครับไม่เขียนว่าวังหน้าด้วย600พี่พายอดธง นี่โคตรเก่าเลยพี่เนื้อสำริด พี่ดูครับนี่ยอดธงพี่ เก่ามากเลยพระกรุพี่เนื้อสำริด พี่เอ้ยสวยจริงๆพายอดธง สวยๆเลยพี่600หลวงปู่นาคนี่ครับพี่องค์นี้จานมือนะมีจานนะพี่นะ นี่เห็นไหม จานมือทั้งองค์เลยพี่ มีจานนะครับพี่ อักขระจานเต็มทั้งองค์เลยพี่หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้องค์เนี้ย สวยจานมือด้วย600พี่ทองแดงกระไหลทองครับปู่เอี่ยมวัดหนังโอ้โหโคตรสวยเลยโคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับ600เหรียญนี้เนี่ยพี่เนี่ย เหรียญนี้นี่หลวงปู่รอด ปู่รอดโคราชอะพี่ ปากกานี่เก่ามากสวยหายากนะหลวงปู่รอดอะพี่ ปู่รอดโคราช ยังสวยเลย600พี่พระเลี่ยมทองเก่ามานะ หลวงปู่ทวด นี่ครับเบ้าขี้บล็อกนี่ สวยมาก พระเลี่ยมทองเก่ามาครับไปดูด้านหลังนี่ อย่างสวยเลยพี่เอ้ย นี่สวยมากๆเลยครับพี่ เนื้อ600พอพี่แบ่งปันให้600น่าใช้ คมลึกสวยเลยตั้งใจจะขาย1,000นะแต่600พอ นี่พี่นี่ปลาคิกนางควรนี่เนื้อสำริดโคตรเก่าเลย นี่ อันนี้เก่ามากเลยพี่นี่ผมไม่รู้ที่นะเป็นหล่อโบราณนะ นี่โคตรเก่าเลย นี่ เก่า ห้อยพวงกุญแจอย่างดีเลยพี่ นี่สุดยอด เก่ามากครับพี่เอา600พอ600นางคนตรงเนี้ย สวยเก่าน่าใช้ นี่พ่อสวัย เขี้ยวหมูตันเต็มเขี้ยว900 900สวยๆทั้งนั้น สวยๆทั้งนั้นจ้ะพี่จ๋า นี่พี่ หลวงปู่หมุน สายใต้ หลวงปู่หมุนจ้ะพี่600อินพี่อินคูบาวัง อินคูบาวัง600อ่ะพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ